สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาชวนชิมอาหารแต่ละชนิดนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะ แล้วก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับสมุนไพรขิงนะคะ แล้วก็ใบขี้เหล็กนะคะ เราที่เราเห็นตอนเช้าอาหารเช้าที่เห็นนี่ก็มีคุณค่าทางอาหารหมดเลยนะคะ อันดับแรกนี่ก็คือนะคะ ผัดขิงนะคะ ค่ะ ผัดขิงนะคะ ผัดขิงตับไก่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะมาบอกว่าคุณค่าทางอาหารนะคะ เขามีอะไรบ้างนะจ๊ะ แล้วก็มีนี่กล้วยนะคะ ขนมกล้วยห่อนะคะ ขนมกล้วยห่อนะคะ นี่ก็มีคุณประโยชน์มากนะคะ จะห่อแบบสวยงามเลยนะคะ ขนมกล้วย นี่ก็มีหมี่นะคะ หมี่โรยด้วยไข่นะคะ วันนี้มีหมี่โรยด้วยไข่นะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ หมูค่ะ ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ นี่นะคะ หมูย่างนั่นแหละค่ะ ที่เขาเรียกกันนะ มีข้าวเหนียววันนี้อาหารเช้านะคะ ก็มีหลายอย่างนะคะ มีผัดหมี่นะคะ ขิงนี่นะคะ ผัดขิงอธิบายผัดขิงนะคะ เราจะมีขิงนะคะ มีขิง มีเห็ด มีตับไก่ แล้วก็มีพริกเหลืองนะคะ เราจะใส่รวมกันนะคะ ใส่ผงผงนะคะ ปรุงรสให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ผัดลงไปในกระทะนะคะ มีกระเทียมนะคะ กระเทียมทุบนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องในไปก่อนนะคะ เสร็จพอเสร็จก็ใส่เครื่องปรุง เครื่องปรุงรสนะคะ แล้วแต่ใจตามใจชอบนะคะ โอ้วันนี้มีไก่ขันนะคะ ไก่ขันนะคะ อากาศนะคะ ช่วงนี้ประเทศไทยอากาศเย็นนะคะ ช่วงนี้นะคะ รักษาสุขภาพของเรากินอาหารดีๆนะคะ ให้ร่างกายเราแข็งแรงด้วยนะคะ นี่นะคะ ผัดขิงนะคะ ก็ได้ยินนะคะ ธรรมชาติไปด้วยเนาะ นี่มีผัดขิงที่ที่บอกนะคะ ทำนะคะ ใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่เครื่องในไก่นะคะ ใส่เครื่องปรุงรสนะคะ ตามใจชอบ แล้วก็ใส่เห็ดนะคะ เห็ด ใส่เห็ด ก็ใส่ขิงนะคะ เป็น เป็นขิงนี่เป็นสมุนไพรชั้นยอดนะคะ ชั้นเยี่ยมสำหรับทุกๆคนด้วยนะคะ กินขิงนะคะ ทำให้ร่างกายข้างในนะคะ ของเรานะคะ แข็งแรง หรือจะมาบอกมา มาพูดเกี่ยวกับขิงด้วยนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นหมี่นะคะ หมี่นะคะ นี่ขนมกล้วยนะคะ ขนมกล้วยแกะนะออกมา แล้วเอาอันนี้วางไว้แบบนี้ก่อนนะ นี่ค่ะ ขนมกล้วยนะคะ ขนมกล้วยนี้เราโรยด้วย นี่นะคะ ขนมกล้วยโรยด้วยมะพร้าวนะคะ จะได้ยินคนขายไข่นะคะ เป็นรถนะคะ เขาจะขายร้องเรียกนะคะ แล้วเราก็ห่อเหมือนตามเดิมนะ ให้เห็นนะคะ นี่ก็ห่อแบบนี้ นี่นะคะ ห่อขนมกล้วยนะคะ นี่ค่ะ ใช้ใบมะพร้าวนะคะ อากาศเย็นมากค่ะลมพัดแรงเลย นี่ขนมกล้วยเรา นี่นี่ค่ะเราตั้งนะคะ มันมีขนมกล้วยด้วยนะคะ ค่ะวันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับขิงนะคะขิงตัวนี้นะคะ ขิงนี่นะคะ นะคะ ขิงนะคะ ช่วยทุทุเลาอาการท้องอืดนะคะขิงนะคะก็ช่วย ทุเลาอาการท้องอืดนะคะ ท้องเฟ้อจุกเสียดได้นะคะเพราะขิงจะช่วยกระตุ้นการบีบตัวของกระเพาะอาหารนะคะและลำไส้ช่วยขับลมนะคะ ขับลมนี่นะคะขับลมด้วยนะคะทำให้สบายท้องขิงใช้ป้องกันอาการ อาการนะคะอาการเมารถเมาเรือได้ดีกว่ายานะคะเมารถเมาเรือได้ดีกว่ายาป้องกันนะคะเมารถเมาเรือเสียอีกเพราะยาพวกนี้มีผลข้างเคียงคือทำให้ง่วงนอนนะคะ ยาสมมุติมันจะทำให้ง่วงนอนใช่ไหมถ้าขิงเนี่ยค่ะกินไปแล้วมันไม่มันไปช่วยขับลมหรือว่าเราจะเป็นลมขับลมหรือในร่างกายเรานะคะทำให้ร่างกายเราดีขึ้นนะคะ ปากแห้งนะคะยาที่ถ้าเรากินยาแก้ง่วงมันจะทำให้ง่วงปากแห้งมึนงงในขณะที่ขิง ไม่มีผลข้างเคียงเหล่านี้คราวหน้าก่อนขึ้นรถลงเรือ อย่าลืมดื่มน้ำขิงแก่ๆนะคะหรือรับประทานไก่ผัดขิงนะคะอันนี้แหละค่ะไก่ผัดขิงแบบนี้นะคะเรามาพูดอีกรอบหนึ่งนะคะไก่ผัดขิงนี่นะคะ ไก่ผัดขิงนะคะ แล้วก็ อย่าลืมดื่มน้ำขิงด้วยหรือรับประทานไก่ผัดขิงคนที่ไอโขกๆให้ฝนขิงกับน้ำมะนาวนะคะผสมเกลือเล็กน้อยใช้ขวาดคออาการไอและเสมหะจะบรรเทานะคะนี่นะคะขิงนี่นะคะประโยชน์ของเขานะคะ ก็มีหลายอย่างนะคะวันนี้เราจะมาชวนชิมผัดขิงนะคะสมุนไพรผัดขิงแล้วก็ผัดหมี่ขนมกล้วย ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ ค่ะเราก็จะมา แนะนำนะคะอาหารนะคะช่วงเช้าอย่าลืมนะคะทานอาหารนะคะให้สมองเพราะว่าช่วงเช้าเราต้องใช้งานมากนะคะช่วงกับมากกว่าตอนกลางวันนะคะเพราะว่าเราเริ่มเข้าทำงานเราก็ใช้และสมองนะคะใช้เป็นสมาธิในการคิดคิดทุกอย่างหรือคิดอย่างนู้นอย่างนี้นะคะคิดในการทำงานนะคะให้ ประสาทสัมผัสนะคะของเราดีขึ้นค่ะอันนี้นะคะต่อไปเราจะมาพูด ใบขี้เหล็กนะคะเคยเคยพูดไปรอบนะคะเราก็จะมาพูดอีกรอบนะคะใบขี้เหล็กอันนี้หมูนะคะ แม่ หมกมันนะคะนี่นะคะ หมูหมูนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวนะคะ มีขนมหมูหมูหมูแล้วก็หมุนนะคะ ค่ะ ใบขี้เหล็กนะคะขี้เหล็กเป็นผักที่คนส่วนใหญ่เมินไม่ค่อยมีโอกาสได้รับประทานสักเท่าไหร่ทั้งๆที่ขี้เหล็กมีแร่ธาตุที่มีคุณประโยชน์มากมายขี้เหล็ก มีเบตานะคะเบตาแค โรทีนสูงช่วยบำรุงสายตาเรานะคะสายตาไม่ดีอย่างเนี้ยให้กินขี้เหล็กได้ดีเลยนะคะ ด้านอนุมูลอิสระลดโอกาสการเป็นมะเร็งสาร แอนทราควิโนนในใบและ ดอกตูมเป็นยาระบายอ่อนๆนะคะช่วยถ่ายนะคะให้เราถ่ายได้คล่องเลยแก้ท้องผูกด้วยนะและยังช่วยป้องกันการเกิดนิ่วอีกด้วยนะคะใบขี้เหล็กนะคะใบขี้เหล็กนะคะ ใบขี้เหล็กก็มาช่วยช่วยหลายอย่างนะคะ ค่ะช่วยหลายอย่างนะคะ สารเอนทา เอนทาโคลิโนนนะคะในใบและดอกตูมเป็นยาระบายนะคะใบใบของขี้เหล็กนะคะจะเป็นที่แบบว่าเป็นดอกตูมๆเป็นยาระบายอ่อนๆช่วยให้ถ่ายคล่องแก้ท้องผูกและยังช่วยป้องกันการเกิดนิ่วอีกด้วยนะคะใบขี้เหล็กมีสรรพคุณทำให้นอนหลับได้สบายได้ง่ายนะคะคนที่ไม่นอนไม่หลับนะคะ กินเอ่อแกงขี้เหล็กหรือว่าใบขี้เหล็กต้มน้ำก็ได้นะคะ คลายเครียดโดยใช้ใบแห้งๆ สามสิบถึงสี่สิบ ใบนะคะสามสิบหรือสี่สิบกรัมนะคะหรือใบสดๆห้าสิบกรัมนะคะต้มกับน้ำหนึ่งลิตรนะให้เดือดนานประมาณสิบห้านาทีดื่มก่อนนอนจะทำให้นอนหลับสบายนะคะใบขี้เหล็กนะคะก้านเขาก็จะเป็นลักษณะตรงนี้นะคะใบขี้เหล็กนะคะ ตัวนี้นะคะใบขี้เหล็กนะคะ ให้เห็นเห็นนะคะ นี่ใบขี้เหล็กนะคะ นี่แหละค่ะใบขี้เหล็กจะเป็นลักษณะนี้นะคะแก้คลายเครียดนะคะ คลายเครียดและแก้คนที่นอนไม่หลับนะคะก็ต้มนะคะสักสามสี่สิบ สามสิบสี่สิบกรัมนะคะต้มเป็นน้ำชาน้ำประมาณหนึ่งลิตรนะคะดื่มตอนกลางคืนตอนที่เรานอนนะคะก็จะช่วยให้เรานอนหลับได้ดีนะคะไม่ต้องไปใช้ยานะคะกินน้ำเนี่ยค่ะทุกวันนะคะ ดื่มตอนตอน ก่อนนอนนะคะสักหนึ่งแก้วนะคะมันก็จะช่วยเรานะคะได้ดีขึ้นนะคะจะได้ดีขึ้นนะคะ เราก็จะมาพูดอีกสักหนึ่งนะคะหนึ่งตัวอย่างนะคะพูดขึ้นช่ายนะคะคนก็รู้จักขึ้นช่ายนะคะ ขึ้นช่ายนะคะขึ้นช่ายนี่ค่ะก็ เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะที่เราเห็นทั่วไปในตลาดจะเป็นขึ้นช่ายพันธุ์จีน ส่วนขึ้นช่ายพันธุ์ฝรั่งหรือ เซเลอรีนะคะมีต้นอวบใหญ่กว่าขึ้นช่าย มีสารพิเศษที่ทำให้หลอดเลือดขยายตัวช่วยลดความดันโลหิตได้นะ ขึ้นช่ายสดๆมีวิตามินสูงนำมาทำ สลัด ยำรสจัดหรือทำเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันโรคได้ดีนอกจากนี้ขึ้นช่ายยังมีเบตาแคโรทีนสูงช่วยป้องกันโรคมะเร็งโรคหัวใจขาดเลือดและเพิ่มภูมิ เพิ่มภูมินะคะคุ้มกันโรคขึ้นช่ายมีโซเดียมต่ำเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาโรคไตนะคะคนที่เป็นโรคไตนะคะก็ทานแบบนี้ดีนะคะขึ้นช่ายนะคะแถมรับประทานเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนเพราะมีแคโรทีนต่ำนะคะเพราะว่ามันกินเท่าไหร่มันก็ไม่อ้วนหรอกนะคะเนี่ยก็เขาเขามีนะคะ มีแคลอรี่นะคะแคลอรี่ต่ำนะคะแคลอรี่นะคะแคลอรี่ต่ำนะคะ ลำต้นและใบของขึ้นช่ายมีน้ำมันหอมระเหยนะคะทำให้มีกลิ่นหอมเมื่อนำมาปรุงอาหารจะช่วยกระตุ้นให้เจริญอาหารได้นะคะใบขึ้นช่ายนะคะเนี่ยใช่ต้มข้าวต้มไก่ข้าวต้มหมูสับอะไรนะคะเราก็ เราก็ใส่ไปนะคะมันก็จะทำให้ มีกลิ่นหอมนะคะรสหอมเกิดขึ้นนะคะ ค่ะน้าส้มก็นำเสนอนะคะอาหารทุกชนิดนะคะก็มีนะคะ ผัดนะคะอันนี้เดี๋ยวหมูย่างมาดูตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ผัดขิงนะคะ นี่ผัดขิงนะคะก็เป็นรสชาติที่ดีนะคะแล้วก็ผัดหมี่นะคะ หมี่นะคะนี่นะคะหมี่ก็รสชาตินะคะทำให้เรานะคะเจริญอาหารได้ดีนะคะผัดหมี่นะคะ ก็อันนี้น้าส้มขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยในครัวเรือนนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ